สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน จากกรณีที่รุ้งปนัสยาแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจปอทเข้าควบคุมตัวถึงที่บ้านพักช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นในเวลาช่วงบ่ายนะครับแม่ของรุ้งปนัสยาพร้อมด้วยนายนรเศรษฐ์นาหนองตูมทนายความก็เข้าพบกับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทหลังทราบว่ารุ้งเนี่ยถูกตำรวจนำหมายจับของศาลอาญารัชดาภิเษกเข้าควบคุมตัวระหว่างเดินทางไปเรียนออนไลน์ในความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ร่วมกันทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจาหนังสือหรือวิธีอื่นใดอันมิใช่เป็นการกระทำภายในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญเพื่อไม่ใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริตเพื่อประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินและนำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงในราชอาณาจักรหรือความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้าย ต่อมานั้นเนี่ยครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนางอมรัตน์โชคประมิตรกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเข้าไปในห้องสอบสวนโดยเตรียมหลักฐานเพื่อขอยื่นประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนทั้งนี้พนักงานสอบสวนยื่นคำร้องขอฝากขังผู้ต้องหาต่อศาลผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กระทั่งเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยครับ รุ้งปนัสยาแล้วก็นายนรเศรษฐ์ออกมาให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนว่าศาลได้มีคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราวโดยวางหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน สามหมื่นห้าพัน บาทก็ต้องไปสู้กันในกระบวนการทางศาลซึ่งจะต้องทำให้ศาลเห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำภายใต้สิทธิและเสรีภาพภายใต้รัฐธรรมนูญไม่ใช่เรื่องที่เป็นการยุยงปลุกปั่นตามที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นแจ้งข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ที่ผ่านมานั้นศาลฎีกาก็เคยมีแนวคำวินิจฉัยออกมาแล้วโดยจะนำแนวคำวินิจฉัยของศาลฎีกามาใช้ต่อสู้คดีต่อมาเนี่ยมีรายงานว่าศาลได้มีการรับคำร้องฝากขังต่อพนักงานสอบสวนและมีคำสั่งพิจารณาคำร้องปล่อยตัวชั่วคราวตามที่ผู้ต้องหายื่นคำร้องโดยรุ้งนั้นโดนจับในคดีเดียวกับที่ตำรวจปอทนำหมายศาลเข้าจับทางด้านนางสาวนิราพรอ่อนขาวนักศึกษาปีที่สามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เนื่องจากว่าเป็นแอดมินเพจ เฟซบุ๊ก แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมซึ่งรุ้งปนัสยาเป็นจำเลยที่หนึ่งและนางสาวนิราพรที่ได้รับการประกันตัวไปก่อนแล้วเป็นจำเลยที่สอง ขณะที่รุ้งนั้นก็บอกว่าข้อหาที่ถูกแจ้งไม่เคยได้รับหมายเรียกแต่ถูกออกหมายจับเลยและยังเป็นการมาบุกจับถึงหน้าบ้านซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นกับคนที่เป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องสิทธิตามการเมืองที่ผ่านมาทุกครั้งที่ถูกแจ้งข้อหาก็ไปรับทราบข้อข่าวกล่าวหาตามหมายเรียกทุกครั้งไม่เคยหลบหนี การออกหมายจับโดยไม่ออกหมายเรียกและการตั้งข้อหาที่สูงกว่าข้อเท็จจริงจะมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากเป็นการกลั่นแกล้งประชาชนนะครับผู้สื่อข่าวรายงานเนี่ยนะครับว่า เรื่องนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่ารุ้งปนัสยานั้นเนี่ยไปเป็น แอดมินของเพจแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมซึ่งทางด้านคุณนพดลพรหมภาสิทธิ์นั้นเป็นผู้แจ้งดำเนินคดีกับเพจดังกล่าวนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นสืบสวนสอบสวนก็พบว่ารุ้งนั้นเป็นแอดมินเพจร่วมกับทางด้านนางสาวนิราพรนั่นเองครับ